พี่เอาซีรีส์ My โปรักกันเป็นวันให้หนูดูเดี๋ยวนี้ พูดตามที่เขียนมา ไหนบอก My โปรักกันไปวันๆทำไมที่เหลือถึงชายหินกันขนาดนี้ชายหินแปลว่าอะไรพี่ไมค์
ชายหินนั่นแหละครับ
ก็คือชิบหาย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ชิบหายจริงๆนะทุกคน แล้วก็
เขายังไม่รู้ตอนสุดท้ายตายหมด
เขาขอภาคสองกันมันโหมันตายหมดมันจะไปเอาภาคสองมาจากไหน เกิดใหม่เกิดใหม่
เกิดใหม่ reborn
ซีรีส์แนวตั้งอ๋อก็คือซีกับธันวาเกิดใหม่ไปเรื่อยๆหลายๆชาติ
ถ้ามีจะดูไหมคะ โอ้ vertical series 100 episode อะไรอย่างงี้ ก็รักกันไปวันๆอยู่
ชอบมาก เขาบอกว่าพี่ทำลายความสุขของหนู